หลายคนถามครับจารย์ฮะ ผมอยากเก่งภาษาอังกฤษผมต้องทำยังไงฮะ ผมบอกได้สำนวนเดียวครับ ก็คือ you have to work your ass off. You have to work your ass off ก็แปลอะไรครับ คุณจะต้องทำงานหนักหรือฉันต้องทำงานหนักมาก ๆ ต้องยกก้นออกมา แล้วก็ต้องขยับตัวไม่มีโอกาสได้นั่งเลยนั่นเองครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือถ้าคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ คุณห้ามเป็นกลุ่มคนดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง dumb ass นั่นเองครับ A dumb ass ก็คืออะไรครับ เป็นคนโง่ๆแล้วก็ไม่พยายามพัฒนาตัวเองครับ เขาเรียกว่า dumb ass ครับ เพราะ dumb แปลว่าไม่ฉลาด so dumb ass ก็คืออะไรครับ ไม่ฉลาดแล้วก็ใช้ชีวิตแบบตูดๆไปเรื่อยๆครับ เหมือนกับแอนะฮะ นั่งอยู่บนตูดตัวเองเสมอ dumb ass ก็คืออะไรครับ เป็นคนที่ไม่พัฒนาตัวเองแล้วก็อยู่อย่างนั้นตลอดชาติ สองครับ ถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษคุณห้ามเป็นคนแบบนี้เด็ดขาดครับ นั่นก็คือ a jackass นั่นเองครับ เคยดูหนังเรื่อง Jackass ไหมครับ เป็นคนที่แบบติ๊งต้องไร้สาระครับ แบบชอบทำอะไรแบบเลอะเทอะไปวันๆนั่นนะฮะ แต่ก็ไม่จริงจังกับอะไรสักอย่างในชีวิตครับ ass ตัวที่ สาม ครับ ก็คือ smart ass นั่นเองครับ smart ass ก็คือพวกอวดรู้อวดฉลาด คิดว่าตัวเองเก่งแล้วนะครับ แต่ที่จริงแล้วยังไม่รู้อีกเยอะ ดังนั้นนะครับอยากจะบอกนะฮะว่าหลายๆ คนในประเทศไทยทุกวันนี้นะครับ ภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะอะไร เพราะชอบนึกว่าตัวเองรู้แล้ว นึกว่าตัวเองเก่งแล้ว นึกว่าตัวเองพูดได้แล้ว นึกว่าตัวเองรู้มากกว่าชาวบ้าน ทั้งทั้งที่คุณเนี่ยนะฮะไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นสักหน่อยครับ อันดับที่ สี่ ที่คุณไม่ควรเป็นเด็ดขาดก็คือ asshole นั่นเองครับ asshole เนี่ยก็คือถ้าแปลแบบสุภาพคือรูทวาร แต่รูทวารตัวนี้ก็แปลว่าคนเลว คนไม่ดี นิสัยไม่ดีครับ คนนิสัยไม่ดีก็ไม่มีวันที่จะได้ไปคุยกับใครดีๆหรอกครับ อยากเก่งภาษาอังกฤษเราก็ต้องเป็นคนดี เราจะได้ไปคุยกับเขาดีๆ แล้วเขาก็จะได้ชอบเรานั่นเองนะฮะอันนั้นครับ ถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ ห้ามเป็นสี่ ass นี้นะครับ และรับรองครับว่าคุณนั้นก็จะเก่งขึ้นแล้วก็จะมีคนอยากจะคุยกับคุณทั่วโลกอย่างแน่นอนครับ
พบกับรายการคลิก รายการที่จะทำให้คุณคลิกกับวิชาที่เคยงง ที่ Mahidol Channel